Toyota Urban Cruiser 2025 เป็นรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองด้วยรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวผสานกับสมรรถนะที่คล่องตัวและฟีเจอร์ที่ทันสมัย Urban Cruiser กลับมาอีกครั้งในปี 2025 พร้อมกับความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจทั้งภายนอกและภายใน ดีไซน์ภายนอกของ Urban Cruiser 2025 โดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดแบบใหม่ ที่ดูเฉียบคมกระจังหน้าแบบ 3 มิติที่เพิ่มความพรีเมียม เส้นสาย รอบคันดูสปอร์ต และทันสมัย เสริมมอบความมั่นใจบนท้องถนนด้วยล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 17 นิ้ว ที่เข้ากันได้อย่างลงตัวกับความสูงใต้ท้องรถที่เหมาะกับทั้งในเมืองและทางขรุขระ ด้านสมรรถนะ Urban Cruiser 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลังพอเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง และนอกเมืองระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ตอบสนองได้ดี และให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ประหยัดน้ำมันพร้อมระบบกันสะเทือนที่พัฒนาขึ้นเพื่อความนุ่มนวลและเสถียรภาพ ภายในห้องโดยสารออกแบบให้มีความเรียบหรูและใช้งานง่าย พร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งวัสดุดี พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระที่เพียงพอสำหรับการใช้งานจริงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และมาตรวัดดิจิทัลช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัยของ Urban Cruiser 2025 ครบครันด้วย Toyota Safety Sense ที่รวมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แบบแปรผันและกล้องมองรอบคันเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ Toyota Urban Cruiser 2025 คือตัวเลือกที่ลงตัวสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ขนาดเล็ก ที่มีสไตล์ทันสมัย และครบทุกฟังก์ชันที่จำเป็นสำหรับชีวิตคนเมืองยุคใหม่